ฟังแล้วก็ทำความเข้าใจเด้อ การจะเอาความหมายออกมาคุย ให้ทุกคนเข้าใจได้ โดยขาดประสบการณ์หรือความรู้จริง ที่ผู้คนผู้นั้นบ่ทันได้เข้าไปถึงบ่ทันได้เข้าไปเห็นนี่ยากยากเลย อย่างเช่นคำว่า สมถะนี่ทำให้จิตว่าง วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตจังซี่มันเป็นยอดมันบ่แห้งแล้วนะ บัดนี้ผู้บ่ทันได้เคยมีประสบการณ์ในการทำสมาธิในรูปแบบต่างๆหลายอะไรอย่าง อาจจะคาดคะเนด้นเดาไปแล้วก็ คาดไปจังได๋ก็บ่ถึงถ้ามันบ่มีประสบการณ์ก็ไปถึงได้ สมถะทำให้จิตว่างก็คือว่าทำกรรมฐานอันใดอันหนึ่งอันเป็นเครื่อง อยู่เครื่องพักหรือเพ่งอยู่ ที่พวกเฮาอันเรียกว่าทรงฌานหรือจับจุดอุณาโลมนี่แหละ เรียกว่าว่างจากความคิด จึงเรียกว่าสมถะทำให้จิตว่าง เป็นผู้มีจิตหนึ่งที่เพ่งอยู่เนี่ยมันสิมีจิตหนึ่งเพ่งอยู่ ในขณะนั้นเฮาสิว่างในลมหายใจของเฮาเอง นี่เป็นการสร้างกำลัง สร้างกำลังของ ความสงบ สงบแบบบ่คิดเข้าใจว่าของความสงบแบบบ่ต้องคิดอีหยังให้มันเพ่งให้มันนิ่งอยู่ในอารมณ์เดียว เลยเอิ้นว่าสมถะทำให้จิตว่าง นี่สื่อของมัน ว่า เวลาใดขณะใดที่เฮาอยู่ในรู้ลมเข้ารู้ลมออกอุณาโลมเกิดนี่เอิ้นว่าสมถะทำให้จิตว่างว่างจากความคิดต่างๆนานาสารพัดบ่ทันได้หาเหตุผลเด้ อันนี้เด้อ ซึ่ง พยายามที่สิหาคำ อธิบายให้ทุกคนเกิดความเข้าใจง่ายๆ นั่นแหละถ้าเฮาอยู่ในลมหายใจ ได้ตลอดโดยบ่คิดถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น บ่คิดถึงหยังเลย อดีตบ่มีอนาคตบ่มีก็แล้วกัน นะมีแต่อยู่ในลมเข้ารู้ลมออกนะเอิ้นว่าสมถะ ทำให้จิตว่าง เมื่อมันก็เกิดกำลังขึ้นมาได้แล้ว อาการปีติเกิดจังซี่เฮาก็จับเป็นจุดอุณาโลมแหละเอามาไว้กลางหน้าผาก บัดนี้ หลังจากนั้น ลมหายใจมันอาจจะหายไปแต่ว่าเฮาอยู่กับ ปีติเกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผาก อยู่กับอาการปีติเลย บัดนี้เฮาก็เริ่มใส่วิปัสสนาละบัดนี้ วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิต คำว่าจิตนี่คือ สิ่งที่เฮาฮู้สิ่งที่เฮาเห็นได้ยินได้ฟังรูปเสียงกลิ่นรสสัมผัสกระทบ รู้สึกได้ หรือรู้ไปเบิดทุกอย่างนั่นแหละแต่ว่าเฮาไม่คิดไม่นึกในความอยากได้และอยากเป็น ก็เลยว่าว่างจากจิต ว่างจากที่เข้าไปกระทบสัมผัสรู้สึก บ่คิดบ่นึกอย่าลืมบ่คิดบ่นึก ในความอยากได้อยากเป็น ฟังมันเข้าใจเด้อ บ่อยากได้หยังอารมณ์ก็เกิดบ่ได้บ่อยากเป็นหยังอารมณ์ก็เกิดบ่ได้นั่นแหละจึงเรียกว่าว่างจาก จิต ว่างจากสิ่งที่รู้อยู่จิตกับผู้รู้ก็อันเดียวกัน โดยภาษามันซื่อได้นี่โดยภาษา <coughs> ที่จริงที่เฮาเห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละแต่ว่าเฮาบ่อยากได้อยากเป็นหยังจักอย่างที่เฮาได้ยินอยู่ทุกเรื่องราวน่ะเฮาก็บ่อยากได้บ่อยากเป็นหยังจักอย่างแต่ว่าเฮาก็รู้ในทุกเรื่องราวเห็นในทุกเรื่องราวกระทบสัมผัสได้ในทุกเรื่องราวอากาศร้อนอากาศหนาวเฮาก็บ่ได้อยากว่ายามใดมึงสิ เซา ร้อนเด้เซาหนาวเด้สูนใส่มันนี่นะนี่คือความอยากได้อยากเป็น แต่ว่าล่ะแต่ว่ามันรู้อยู่ในกระทบสัมผัสรู้สึกของเฮาเองแต่ว่าความคิดของเฮาไม่คิดไม่นึกในความอยากได้อยากเป็น นี่แหละจังว่า พยายามสิหาคำอธิบาย ง่ายๆมาให้ทุกคนทำความเข้าใจ แล้วก็ให้มั่นใจในแนวทางที่ตัวเองกำลังปฏิบัติอยู่ที่กำลังเฮ็ดอยู่เพ่งอยู่ทรงอยู่ แค่รู้ลมเข้ารู้ลมออก มีอาการปีติเกิดแล้วอารมณ์หายไป เมื่อมันลมหายไปแล้วแม้นเหลือแต่พอปีตินี่สมาธิเกิดแล้วบัดจิตมันก็เริ่มตั้งมั่น เมื่อตั้งมั่นแล้วเฮาสิใส่ การฮู้การเห็นต่างๆสารพัดแต่ว่าไม่นำเข้ามาคิดมานึกให้เกิดความรู้สึกที่พอใจและไม่พอใจนี่วิปัสสนาว่าง ว่างจากสิ่งที่มีอยู่ว่างจากสิ่งที่เห็นอยู่ ได้ยินอยู่ว่างเพราะว่าเฮาบ่คิดแต่ว่าเฮารู้เข้าใจบ่ เฮารู้อยู่ว่าเขาเว้ากันเรื่องนั้นเรื่องนั้นเรื่องนี้ แต่ว่าเฮาบ่นำเขามาคิด ให้มันเกิดก็อารมณ์บ่ได้ถ้าบ่นำเขามาคิดแล้ว อารมณ์เกิดบ่ได้มันบ่เกิดแน่นอนอยู่แล้วล่ะนั่นแหละ พยายามใส่ศัพท์ หรือใส่คำเว้าที่ให้ทุกคนเข้าใจง่ายๆ ให้ทุกคนนั่นน่ะ เอาไปทดสอบทดลองแล้ว นึกเข้ามาใส่ตัวเองตอนที่เฮาอยู่ในอัน ลมเข้าลมออกนี่กับอาการปีติที่เกิดขึ้นระหว่างกลางหน้าผากอุณาโลมนี่ ในช่วงนั้นมันบ่คิดบ่นึกอีหยังเลยสบายบ่สั่น นี่แหละเอามาเทียบเอาเองว่า มันบ่มีความกังวลมันบ่มีความเร่าร้อนเหมือนเวลาทั้งเบิดมันถูกหยุดลง นะ อย่าต่อมาเฮา เมื่อเฮาสร้างตัวนี้เกิดขึ้นได้แล้วมันถือมีลมหายไปมั่งปิติเกิดมั่งเนี่ย บัดนี้คำว่าวิปัสสนารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงเด้อมันนี่ก็คือเฮาเห็นอยู่สู่เห็นหลายๆอันหลายๆอย่างนี่แหละบ่ว่าสิเห็นหยังก็แล้วแต่เฮาเข้าใจได้ความว่ารู้แจ้งเห็นจริงตามความเป็นจริงที่มันเป็น ในสิ่งที่มีแค่ทุกสิ่งทุกอย่างเฮารู้ว่า เป็นเพียงความสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นสิ่งนั้นก็ต้องเป็นดับไปธรรมดาแต่ว่าเฮาบ่ดึงเขามาคิดมานึกให้มันเป็นไปดังใจเจ้าของที่อยากให้เป็นนี่ละละอารมณ์ ถ้าบ่คิดบ่นึกแล้วก็จบละจักบ่ละแต่ว่ามันรู้อยู่มันเห็นอยู่เขากำลังเถียงกันยิงยางยิงยางนี่ คือว่าเฮาก็ยืนฟังยืนเบิ่งอยู่นำเขานี่แหละ เขาว่าหยังก็แล้วแต่เฮารู้ ว่าผิดว่าถูก เฮารู้ว่าเป็นแบบใด แต่ว่าเฮาบ่คิดบ่นึกในความอยากให้เป็นดังอารมณ์ที่ตัวเองต้องการ พอใจและไม่พอใจ อารมณ์เกิดไม่ได้ ภพดับ และสิ่งที่อยู่เหนือกาลเวลา แต่ว่าอดีตก็ถูกละ อนาคตก็ถูกละ แม้ปัจจุบันก็ไม่มี นี่เรียกว่าเหนือกาลเวลา จักว่ามันบ่มี อันนี้เป็นสิ่งที่อธิบายยากมากๆ เพียงแต่ว่าเฮามาทบทวนให้ฟังว่า บ่มีอดีต บ่มีอนาคต และบ่มีแม้กระทั่งปัจจุบัน อยู่เหนือกาลเวลา หรือเหนือสิ่งทั้งปวงใด เนี่ยว่าทุกคนเอานำไปฝึก เป็นวิธีที่ง่ายแล้ว ง่ายมากๆ แล้วก็บ่ต้องหวังผล แม้ความสงบก็บ่ต้องอยาก ใดๆก็บ่ต้องอยาก บ่อยากได้ บ่อยากฮู้ บ่อยากเห็น บ่อยากเป็นใดๆทั้งสิ้น แต่ทุกคนเนี่ยรู้อยู่ในลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ลมเข้าลมออก ฝึก บัดนี้ในลมเข้าลมออกก็ซ่าง ย่อมมีอาการต่างๆที่เกิดขึ้น เฮาก็บ่ต้องไปคิดไปนึกไปหาเหตุผลหยังกับมันดอก ให้มันรู้อยู่ซื่อๆ เพราะว่าคำตอบมันมีแล้ว ที่เพิ่นสอนให้อยู่แล้ว บอกคำตอบแล้ว อันนี้นิ่มๆนวลๆคือหยัง นึบๆคือหยัง คือปีติเด้อ จังซั่นซี้เด้อ บ่ต้องไปสนใจมัน เนี่ย ถ้าบ่คิดบ่นึก ความลังเลสงสัยก็ถูกละไป เห็นบ่ล่ะ บ่มีความลังเลสงสัยอีหยังอีก ก็เลยเอิ้นว่าข้ามความสงสัยทุกอย่างเลย ข้ามความสงสัยก็บ่คิดบ่นึกอันนั้นอันนี้ หาเหตุหาผล หาคำตอบ หาคำถามอยู่พอส่ำนั้นตั๊ว นั่นแหละจั่งว่าเถอะนา ให้ทุกคนอยู่นิ่งในลมหายใจเถอะ แล้วเฮาสิเห็นหลายๆอย่าง เห็นบ่โดยทั้งตาพร้อม ตานอกตาในพร้อม หูก็ได้ยินทั้งนอกทั้งในพร้อม รูปรสกลิ่นเสียงสัมผัสต่างๆนาทั้งนอกทั้งในพร้อม แต่เฮาไม่คิดไม่นึกเนี่ย ความรู้สึกย่อมเกิดไม่ได้ นี่แหละคำว่าสักแต่ว่า อีกอย่างหนึ่ง ศัพท์หนึ่งนะ ที่พวกเฮาเคยคุ้นชินมาแล้ว สักแต่ว่าเห็น สักแต่ว่าได้ยิน สักแต่ว่าได้กลิ่น แต่สักแต่ว่าคือต้องไม่คิดไม่นึก แต่ว่ามันก็รู้อยู่นั่นเอง นั่นแหละ <coughs> คำว่าเหนือกาลเวลาอีกอย่างหนึ่งสิเทียบพอให้เข้าใจง่าย คือเฮานอนหลับนั่นแหละ เฮาฮู้อยู่บ่ว่าเฮานอนไปจักชั่วโมง ออกมาแล้วเด้เฮาจั่งฮู้จัก เฮาก็บ่ฮู้อีกว่าเฮาหลับตอนใดพร้อม ออกมาแล้วจั่งมาคิด กูเข้านอนตอนทุ่มหนึ่ง แต่ว่าทุ่มหนึ่งมันต้องมีกว่าๆ แต่ว่าหลับยามใดไม่รู้เด้บาดนี้ เนี่ย ฮู้แต่ว่าเข้าไปนอนในห้องตอนทุ่มหนึ่ง แต่เฮ็ดหยังก่อนสิหลับเนี่ยมันพอแฮงแล้ว แต่ว่ามันหลับไปแล้ว บ่รู้ตอนหลับบาดนี้ ตอนตื่นขึ้นมาจั่งมาเบิ่งเวลา ตื่นตี 5 นี่ นั่นแหละ คือว่ามันเหนือกาลเวลาแบบนั้น แล้วเฮามาแค่เอาสมมุติมาเว้ากันซื่อๆว่า นอน 4 ชั่วโมง นอน 5 ชั่วโมง คำว่าเหนือกาลเวลา ตัวนั้นถูกละไปแล้ว บ่มีอดีต บ่มีอนาคต บ่มีฮอดปัจจุบันเลย เหนือกาลเวลา แล้วเปรียบเทียบให้เข้าใจ ให้ คลายความสงสัยในหลายๆอย่าง เมื่อคลายความทุกคนได้คำตอบแล้ว เมื่อทุกคนได้คำตอบแล้ว ก็ไป สร้างความจริงในตัวเองนี่บัดนี้ ให้เขาไปกระทบสัมผัสรู้สึกจริงๆเนี่ยความรู้ตัวนี้สิเป็นความรู้จริงของเฮาเองแต่ว่ารู้แล้วถิ่มเด้รู้แล้วบ่ถิ่มคือเอาสัญญาอารมณ์อดีตนั่นแหละมาคิดมานึกนั่นเมื่อมีสัญญาอารมณ์มาคิดมานึกแล้วก็เป็นอนาคตไปเป็นจังซั่น อดีตอนาคตเลยเป็นสิ่งเดียวกัน นี่แหละ แค่คำสมมุติซื่อๆได้เอามาเว้าว่าให้รู้ในปัจจุบันเด้อเป็นผู้มีสติรู้อยู่หายใจเข้ายาวก็รู้ว่ายาวหายใจออกยาวก็รู้ว่ายาว แต่คนที่ทำจริงๆหายใจเข้าหายใจออกย่อมมีความรู้สึกคันนั่นคันนี่งอกๆแงกๆน้ำแข้งน้ำขาน้ำตีนน้ำมือ อาการปิติบางอย่างเกิดขึ้นก็เป็นหน้าหนาหยาหน้าหนาช้าๆเป็นคือให้ไตแมงไม้สิเข้าหูหลายๆมีบางคนก็โยกบางคนก็พองขึ้นใหญ่อ้วนขึ้นเบ่งขึ้นบางคนก็ลอยบางคนก็พุ่งบางคนก็ นี่แหละที่บอกว่า แค่รู้สึกนี่ถ้าไม่คิดไม่นึกนี่ไปให้เป็นผู้มีสติ สตินี่ต้องรู้สึกตัวตลอดเด้คำว่าสตินี่รู้สึกตัวตลอดเด้ บ่แม่นฝันไปเคลิ้มไปหรือคาดคะเนว่าหรือว่าจังสั่นวะหรือว่าจังสี่วะบ่ พวกเฮาจึงขาดการต่อเนื่องในการทำสติให้ต่อเนื่อง มันบ่มีการต่อเนื่อง ภาษาบาลีเพิ่นว่าสันตติ ขาดการต่อเนื่องมันบ่สันติสันตินี่ต่อเนื่องสันตตินี่ขาดการต่อเนื่อง นั่นแหละจังว่าทุกคนรู้อยู่กับลมเถอะ ฝึกไปรู้ลมได้ตลอดทุกท่วงท่า รู้ลมได้ตลอดยืนเดินนั่งนอนกินข้าวกินน้ำรู้ลมได้ตลอด เข้าใจบ่ล่ะมันรู้ได้ตลอดมันขึ้นอยู่กับเฮาฝึก นั่นแหละถ้าเฮารู้ได้อยู่ตลอดจังซั่นมันบ่มีปัญหาหยังล่ะแต่ว่ารู้แล้ว มีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้น ไม่คิดไม่นึกนั่นแหละ ให้มันเพ่งอยู่จังซั่น <coughs> ต่อมาบัดนี้ ถ้ามีสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นแล้วไม่คิดไม่นึกแล้วเพราะว่าเฮาเข้าถึงคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาไหม สัพเพธัมมานารังนี่ไหมสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนี่ที่เกิดขึ้นเป็นความธรรมดาก็ย่อมมีความเกิดเสื่อมและสลายแตกดับเป็นธรรมดาแต่ว่าเฮาบ่คิดบ่นึกนะให้มันอยากให้มันเป็นแบบนี้นี่ภพเกิดบ่ได้ เลยเอิ้นว่าสมถะ ทำให้จิตว่าง ว่างต้องมีแนวเพ่งอยู่อันหนึ่งว่างจากการคิดเข้าใจบ่ วิปัสสนาทำให้ว่างจากจิตคือสิ่งที่เข้ามากระทบรู้เห็นนี่แหละ จิตกับผู้รู้ก็ซื่นเดียวกันแหละอย่าไปสงสัยมัน สิ่งใดที่เฮารู้อยู่เดี๋ยวนี้แหละเอานี่ตาเฮาก็เห็นอยู่เดี๋ยวนี้แหละ ต้นไม้ต้นนั้นชื่อว่าจังสันจังสีเฮาก็รู้ต้นบ่รู้ชื่อมันก็สร้างมันเฮาจะไปคิดหาชื่อมันเห็นหยังเข้าใจบ่ล่ะ แดดสิฮ้อนสิหนาวเฮาก็รู้อยู่ว่ามันฮ้อนมันหนาวแต่ว่าเฮาก็บ่เอาความคิดนี่ไปบังคับ ให้มันเป็นไปดังที่อยากให้มันเป็น นี่นั่นแหละ จังว่าการปฏิบัติมาทั้งเบิดนี่บ่แม่นปฏิบัติเพื่อที่จะได้อะไรเอาอะไรเป็นอะไร ปฏิบัติทั้งหมดนี่คือไม่ได้อะไรเข้าใจบ่ล่ะ ไม่ได้อะไรเลยเด้อพวกเจ้าอย่าไปคิดว่าต้องได้หูทิพย์ได้ตาทิพย์เด้ ต้องรู้เห็นสวรรค์นรกเด้ต้องนั่นต้องนี่หยุด สิ่งเหล่านั้นนั่นแหละ มันมีอย่างสิ่งใดสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นก็สร้างนี่สัพเพธัมมานี่ สิ่งทั้งหลายทั้งปวงได้คำว่าธรรม เบิดทุกอย่างนั่นแหละเจ้าที่บอกว่าจังใดก็เรียกว่าธรรมทั้งเบิดว่าความจริงทั้งเบิดที่เฮาฮู้เฮาเห็นนั่นแหละ แต่ว่าเฮาบ่เข้าไปยึดมั่นถือมั่นนี่แหม มันก็ ว่าง แล้วก็เหนือกาลเวลาพร้อม นอกนั้นแค่เอาสมมุติมาเว้าเพื่อให้เกิดความเข้าใจอธิบายขยายความเพื่อให้เกิดความเข้าใจซื่อเด้ แต่วิธีทำของเฮารู้ลมเข้าออกอาการปีติเกิดก็รู้ โตจะขาดคือลมเข้าออก จึงบอกว่าแต่ละคนเกิดหยังขึ้นก็สร้างอย่าเพิ่งไปนึกหาเหตุผลมันเข้ามาลมโลด เมื่อเข้ามาลมแล้วความเคยชินที่เข้ามาลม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 เลย อันเป็นถูกละเอาเองอันที่อยากรู้อันที่สงสัยจักบ่ล่ะคนเฮามันข้ามความสงสัยบ่ได้ นั่นแหละจิตมันจึงวิ่งไปแล่นไปก็เกิดอารมณ์ได้ภพจึงเกิดขึ้นได้ นี่แหละคำว่าละนี่ คำว่าละนี่มันเอาลมนี่ละละเด้อเข้ามาใส่ความรู้สึกนี่โลด บ่แม่นว่าต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้ดอกบ่แม่นเด้อ นั่นแหละเฮาสิอยู่เหนือกาลเวลาทั้งเบิดเลย <coughs> เป็นอกาลิโกเข้าใจบ่นี่แหละเหนือกาลเวลาแปลว่าจังซี่ เอาพอละ